ปารีสหวาน วี BTS และเจนนี่ BLACKPINK ออกเดทจูงมือมุ้งมิ้งริมแม่น้ำแซน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่แฟนๆให้ความสนใจสำหรับกรณีข่าวลือเรื่องการเดทของสองไอดอลเคป๊อปชื่อดังระดับ global star อย่าง วี สมาชิกบอยแบนด์วง BTS และเจนนี่สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง BLACKPINK ที่ยังคงเป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่แอบมีภาพหลุดของทั้งคู่ออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ทั้งคู่นั่งรถอยู่ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งนั่นก็ทำเอาชาวโซเชียลแทบแตก และมีแฟนๆเข้าไปแสดงความคิดเห็นถกเถียงกันอย่างมากมายว่าภาพที่ปรากฏนั้นเป็นภาพจริงหรือเพียงภาพตัดต่อ โดยหลังจากที่มีข่าวลือนี้ทางต้นสังกัดของเจนนี่อย่าง วาย จี Entertainment ก็ได้ออกมาเผยสั้นๆว่าทางค่ายไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ และหากมีอะไรคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ส่วนไฮทางต้นสังกัดของวีไม่ได้มีการเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่หลายคนเคลือบแคลงใจไม่น้อย เพราะหลักฐานบางอย่างก็ชี้ชัดว่าเป็นทั้งสองคนผุดออกมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีบางคนที่ออกมาพิสูจน์มากมายว่าภาพทั้งหมดเป็นเพียงภาพตัดต่อ แต่อย่างไรหลายคนก็ยังคงจับตามองอยู่ไม่ห่างทีเดียว กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มีชาวโซเชียลรายหนึ่งออกมาเปิดเผยคลิปสุดหวานที่ทำเอาหลายคนนั้นช็อกไปตามๆกัน โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกบันทึกโดยช่างภาพชาวฝรั่งเศสรายหนึ่ง ภายในคลิปมีชายหนุ่มคล้าย วี BTS และหญิงสาวคล้ายเจนนี่ BLACKPINK เดินจูงมือกันหวานฉ่ำที่ริมแม่น้ำแซนกลางกรุงปารีส โดยมีผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่เดินตามหลังมาอยู่ห่างๆ ซึ่งในตอนแรกหลายคนก็อาจจะคิดว่านั่นไม่ใช่ทั้งคู่ แต่จากภาพต่างๆที่ถูกปล่อยออกมาเพิ่มเติม ก็ยืนยันได้ว่าคู่รักสองคนริมแม่น้ำแซนนั้นเป็นทั้งคู่จริงๆ ในขณะที่ช่างภาพดังกล่าวยังได้ออกมาอธิบายเพิ่มเติมว่าเขาได้รับอนุญาตในการถ่ายคลิปดังกล่าวแล้ว เพียงแต่ห้ามเข้าไปถ่ายใกล้ๆเท่านั้น งานนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการตอกย้ำข่าวลือของทั้งคู่ว่าแท้จริงแล้วเป็นเรื่องจริง เพราะหนึ่งในผู้จัดการของเจนนี่ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นแจ็คเก็ตตัวเดียวกันที่ปรากฏในคลิปขณะที่เดินตามหลังทั้งคู่อยู่ห่างๆ เรียกได้ว่าหวานฉ่ำกันสุดๆ งานนี้แม้หลายคนจะช็อกแต่แฟนๆก็ร่วมแสดงความยินดี พร้อมติดแฮชแท็ก BTSV และเจนนี่ติดเทรนด์ในทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว แต่อย่างไรก็ต้องรอทางค่ายออกมาประกาศยืนยันอีกทีนั่นเอง